ไม่ได้เตรียมกันไว้ อันนี้ขอบคุณครับพี่คุยครับ
สวัสดีค่ะลูกเพจค่ะ นะคะ วันนี้นะคะที่บ้านอีจันนะคะช่วงที่เรากำลังส่งของกันอยู่นะคะพี่ติ๊กค่ะขออนุญาตนะคะไลฟ์สดอยู่ค่ะทักทายลูกเพจหน่อยค่ะบอกว่าอาหารมื้อนี้น่าจะอร่อยมากๆเพราะพี่ติ๊กลงมือผัดเองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะได้มาร่วมกับอีจัน
ดีใจมากเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมกับอีจันอยู่ไม่ไกลกันเลยนะฮะก็ เพิ่งทราบข่าวเมื่อเช้าก็รีบมาเลยครับ
ค่ะ
ก็หวังว่าพวกเราจะส่งน้ำใจไปถึงผู้ที่ประสบอุทกภัยนะครับ แท้ที่จริงแล้วเราใจจริงอยากลงไปช่วยข้างล่างมากเลย
ค่ะ
นะฮะเพราะเห็นข่าวอะไรต่างๆแล้วโอ้โหน่าสงสารมากๆเลยแต่ว่ายังไงก็ตามก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ไปช่วยเหลือแล้วก็ผู้ที่กำลังประสบอุทกภัยอยู่ขณะนี้
ค่ะ
ขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็งช่วยกันคนละไม้คนละไม้ก็ขอให้กลับมาเป็นปกติโดยไวนะครับ
ค่ะพี่ติ๊กค่ะขอบคุณค่ะพี่ติ๊กค่ะวันนี้มีเมนูอะไรมาบ้างคะ
สาธุ เดี๋ยวมีไก่ผัดกระเทียมแล้วก็จะมี
โอ้
ผัดกะเพรานะครับอันนี้ผัดพริกไทยดำ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีกะเพราละ
ซอส อ๋อเดี๋ยวลงลงมือเองเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวลูกเพจไม่เชื่อว่าพี่ติ๊กผัดเอง <laughs> เดี๋ยวรอดูขอบคุณค่ะวันนี้มีเมนูกะเพราไก่นะคะแล้วก็ สุดยอดเลยค่ะ บอกว่าเมนูนี้สำหรับน้องๆจิตอาสาอีจันนะคะพี่ๆจิตอาสาอีจันที่มาร่วม
ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าดูจากคะเนจากสายตาแล้วก็น่าจะเกือบร้อยอะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับผมว่าท้องต้องเดินด้วยกองทัพ
<laughs> เดินไปพร้อมๆกันขอบคุณพี่ติ๊กนะคะ ค่ะลูกเพจค่ะวันนี้นะคะที่บ้านอีจันเนี่ยเมนูต่างๆเยอะแยะมากมายวันนี้คุณพี่ยากับพี่ฝน เริ่มก่อนเลยใช่ไหมคะ โรงครัวบ้านอีจันทั้งหมดนี้นะคะคือน้องๆจิตอาสาเนี่ยค่ะมาช่วยกันตั้งแต่เช้าขอเติมอิ่มเติมแรงกันก่อนนะคะพี่ๆทหารจิตอาสาเติมแรงกันก่อนนะคะแล้วก็วันนี้เราจะช่วยกันแพ็คของยกของช่วยหาดใหญ่ทั้งวันดีใจมากๆยินดีมากๆพี่ติ๊ก ลงมาผัดข้าวเองนะคะสุดยอด คืออย่างน้อยนะคะการช่วยเหลือของเราเนี่ยก็อ่ายังมีในฝั่งจิตอาสาของบ้านอีจันเนาะที่มาช่วยกัน
เห็นว่ามันเป็นพิเศษเพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำมันเลย
อ๋อดีต่อสุขภาพด้วยขอบคุณค่ะถ้างั้นหนูต้องจองไว้หนึ่งจานนะคะพี่ติ๊ก <laughs> ขอจองไว้เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ จิตอาสาเนี่ยมีหลายภาคส่วนมาก มีน้องๆ เด็กนักเรียนมาช่วยอีจันนะคะ มีชาวบ้านนะคะ ประชาชนที่อยู่ใกล้ๆรามอินทราซอยแปดอยู่ใกล้บ้านเราก็มาช่วยเราด้วยขอบคุณมากๆ มีบริษัทหลายๆ บริษัทนะคะ พาคนงานพาลูกน้องในบริษัทนะคะ เจ้านายพามาเองเลย มาช่วยอีจันนะคะ ขนของซับทุกน้ำท่วม ลูกเพจจ๋า รถขนน้ำใจคันที่หกของบ้านอีจันเนี่ยเพิ่งออกไปเมื่อกี้นะคะ
เมื่อกี้ผมผ่านรถเข้ามาที่อีจันขนรถขนข้าวของไปช่วยทางภาคใต้เพิ่งออกไปสวนทางกันเมื่อ
ค่ะพี่ติ๊ก ค่ะ ค่ะ คันที่หกแล้วค่ะพี่ติ๊ก
คันที่หกแล้วเหรอ
เมื่อคืนไปห้าคัน ตอนนี้นะคะ เราไปทั้งหมดสองจังหวัดก็คืออ่าสงขลานะคะ แล้วก็ที่สตูลค่ะอำเภอละงูนะคะ แล้วก็มีทีมอีจันของเราเนี่ยเดินทางไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมีโรงครัวมูลนิธิเพจอีจันด้วยนะคะ ที่หาดใหญ่เนาะพี่ยาที่โรงแรมอะไรนะ โรงแรมเซาเทิร์น <laughs> โรงแรมเซาเทิร์นแอร์พอร์ตนะคะ อยู่ที่หาดใหญ่นะคะ ก็พี่น้องหาดใหญ่นะคะ รอกันอีกนิดนึงความช่วยเหลือและกำลังใจนะคะกำลังเดินทางไปแล้ว โรงครัวมูลนิธิเพจอีจันเราจะไปตั้งที่โรงแรมเซาเทิร์นแอร์พอร์ตหาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่เป็นของบริจาคเป็นจุดบัญชาการของเราก็คืออยู่ที่สวนสัตว์สงขลา นะคะ ตรงนั้นมีสองจุดแล้วก็ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลอันนี้อยู่ที่โรงพยาบาลละงูใช่ไหมคะ โรงพยาบาลละงูจังหวัดสตูลนะคะ ทุกๆน้ำใจที่ส่งมานะคะ ก็จะถูกส่งไปให้พี่น้องตามจุดต่างๆกระจายไป
เขาบอกว่ามามาจากถามเขาว่ามาจากไหนเขาบอกมาจากค่ายค่ายอะไรคะค่ายทหาร
ก็ก็ไม่ผิดก็ถูก
ก็ก็ไม่ผิดถูกถูกถูก
ก็ถูกแล้วพี่พี่สงสัยอะไรในตัวเขา เพราะว่าเขามาจากค่ายทหารจริงๆ
เออถ้วยแยกอ่ะจะได้แบบ
<laughs> นี่นะคะ เมนูอันนี้ไก่กระเทียม
กินแบบพระ
นะคะ มีซุป นู่นนี่นั่นนะคะ
อันนี้ของเราเหรอ
อันนี้ฝีมือของ พี่ติ๊กชีโร่โอ้ยยังนี่ค่ะ กระทะใหญ่ๆหม้อใหญ่ๆลงมือเองสุดยอดค่ะวันนี้ เดี๋ยวขอดูคอมเมนต์ลูกเพจสิใครที่อยากจะมาร่วมบุญกับเรานะคะ มาร่วมช่วยน้ำท่วมหาดใหญ่ด้วยการขอกำลังจิตอาสา ยกของแพ็คของตอนนี้ยังต้องการนะคะ ยกกันจนจนถึงน่าจะเย็นเลยวันนี้ เมื่อวานพี่ยากลับกี่โมงคะ
เราอยู่ด้านหลังนะ
นี่ค่ะ
จริงเหรอคะ
กำลังติดทองหล่อพระอยู่
โอ้
อยู่หลังครัว
<laughs> อยู่หลังครัวนะคะ
เราก็ขนข้าวขนของกันเราก็อยู่หลังครัว
ค่ะ ที่นี่
เราเป็นทีมเติมกำลังไงคะพี่ติ๊ก
ใช่ ที่นี่เป็นโรงครัวที่บ้านอีจันนะคะ อีกที่หนึ่งมีโรงครัวที่หาดใหญ่มูลนิธิเพจอีจันนะคะ ไปตั้งโรงครัวนะคะ อยู่ที่ โรงแรม Southern Airport นะคะซึ่ง เอส ซี จี หาดใหญ่จะเป็นจุดรับของแล้วก็กระจายของนะคะรวมถึงที่สวนสัตว์สงขลาด้วยนะคะเราจะรับของบริจาคแล้วก็กระจายของเนี่ยอยู่สองจุดนะคะคือมีที่ เอส ซี จี หาดใหญ่แล้วก็สวนสัตว์สงขลานะคะลูกเพจส่วนโรงครัวตรงนี้นะคะใครอยากมาช่วยอีจันนะคะอยากมาช่วยพวกเราในการแพ็คของยกของไปช่วย พี่น้องหาดใหญ่นะคะเชิญได้นะคะที่บ้านอีจันรามอินทราซอยแปดค่ะ นี่ค่ะ กับข้าว หายวับในพริบตาผู้บรรยายอย่าลืมกินข้าวนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะรีบตักเลยเพราะว่ากลัวหมดก่อนไงเดี๋ยวกินไม่อิ่ม <laughs> นี่นะคะ กระทะนี้คือเมนูกะเพราไก่นี่หนูหนูรอดู ยืนติดตามพี่ติ๊กอย่างใกล้ชิดเพราะว่าอยากกินก่อนเพื่อนค่ะ
โอ้โห
<laughs> จริงเหรอคะ
ผลงานเพลงได้ไหมคะพี่ติ๊ก
<laughs> ขอสักหนึ่งค่ะ
คือฮะ รู้ไหมว่าเดี๋ยวพี่ติ๊กกำลังจะใส่อะไรลงไป
ใส่อะไรคะ
ใส่ใจครับโอ้
โอ้ ย
ย เป็นแบบนี้เก๋เก๋
พี่ติ๊กใส่ใจอย่างนี้
โอ้
ไม่กินไม่ได้แล้วไหมอ่ะ
เพราะว่ามาตามกลิ่นไง
ใช่เพราะว่า
เรามาตามกลิ่น
เดี๋ยวรอให้ใส่ กะเพราลงไปสักนิดเนี่ยรับรองโอ้โห
ฉุน
ใช่ รับรองอร่อยแซ่บเลิศอันนี้พี่ฝนชิมยังนี่ก็ฝีมือพี่ติ๊กเหมือนกันไก่กระเทียมอุ้ย
ยังครับ ใช่ อันนี้หมูนะเพราะว่าพี่ตัก
หมูเหรอ
นะอันนี้หมู
คุณตักไปเผื่อผมด้วยดิผมก็อยากกิน
ผมตักผมเบื่อเผื่อทุกคนแล้วแต่ไม่มีมือถือตอนนั้น
<laughs> ผมอยากผมอยากกินกระเทียมเยอะๆอ่ะผมชอบกระเทียม
ถ้าใครไม่เคยมาทำกระทะใหญ่ๆก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้พลังขนาดไหน ข้างล่างนี่โอ้โห
<laughs>
นี่ต้องบอกทางเพจอีจันนะว่า
ค่ะพี่ติ๊ก
ถ้าใครไม่เคยมาทำงานแบบว่ากระทะใหญ่ๆแบบนี้นะจะไม่มีทางรู้ว่าจะต้องไปนวดแผนโบราณ
<laughs> แสดงว่า
ไปหมดเลยครับ
ตรงนี้ตรงนี้มีร้านนวดนะคะอีจัน <laughs> โฆษณาเลยนะคะแสดงว่าคนที่เขาไปทำโรงครัวรับบริจาคโรงครัวบริจาคตามที่ต่างๆเนี่ยก็คือต้องใช้ทั้งแรงใจแล้วก็แรงกายเยอะมากเลยเนาะ
ช่วงนี้ต้องบอกว่าไปโรงครัวค่อนข้างบ่อย
ค่ะ
ล่าสุดวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ไปเอ่อไปเอ่อถวายความเคารพพระบรมศพแล้วก็ไปช่วยกันทำที่สนามหลวง
ค่ะ ค่ะ
คุณก้อยก็ไปด้วยกันเนี่ย
ค่ะค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่ติ๊กโรงครัว
โอ้โหโรงครัวนี่ก็คือต้อง เรารู้เลยว่า คนเราเนี่ยมันต้องกินข้าวสามมื้อใช่ไหมสี่มื้อก็ได้ห้ามื้อก็ได้แต่คนที่ใช้ ใช้พลังกายพลังใจเนี่ยมันก็จะมีพลังข้าวด้วย
ค่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ค่ะ เข้ามาช่วยได้ไหมคะ ลูกเพจถามเข้ามาได้นะคะเอ่อตอนนี้นะคะ อีจันกำลังรับจิตอาสาจากทุกที่เลย มาช่วยกันแพ็คของยกของขึ้นรถนะคะ เพราะว่ารถขนน้ำใจของเราเนี่ยออกเดินทางไปแล้วนะคะ ไปหกคันแล้วด้วยนะคะ ลูกเพจขามาร่วมกันมาช่วยกันนะคะ
ไปหาดใหญ่ประมาณสักกี่ชั่วโมงได้เจ็ดแปดชั่วโมงเนาะ
น่าจะใช่ แต่ว่าถ้าเป็นรถบรรทุกจะนานกว่านั้น เพราะว่าขับช้าใช่ค่ะ
ประมาณสิบชั่วโมง
สักสิบชั่วโมงได้
ป้าละไมค่ะก็เอาซอสป้าละไมไปช่วยที่หาดใหญ่
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ซอสพริกไทยดำ
ใช่พริกไทยดำกะเพราแล้วก็ซอสข้าวผัดซึ่งสามารถที่จะปรุงได้เลยแล้วก็อร่อยรสนิยม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว
ก็นำ
อันนี้ซอสซอสป้าละไมเนี่ยเคยมาสมทบกับเราตอนน้ำท่วมอุตรดิตถ์ครั้งหนึ่งใช่ไหม้คะ
ดีเลย เย
เห็นชาวบ้าน feedback มาว่าง่ายมาก อร่อยแบบง่ายๆเลยนะคะ
แล้วก็ในในช่วงวิกฤตแบบนี้
ค่ะพี่ติ๊ก
อะไรที่มันง่ายๆสบายๆไม่เบียดบังคนอื่นเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน
ค่ะ
มันเอ่อตอบสนองความต้องการได้อย่างเร็วมากประมาณนั้น
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ กลิ่นเริ่มมาละ
เข้าชีวิต
เดี๋ยวถ้าใส่ซอสใส่เครื่องปรุงลงไปนี่รับรอง อร่อยแน่นอน
รับรองว่าต้อง
<laughs> โอเคเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ลูกเพจขาศูนย์ ช่วยเหลือผู้อพยพแล้วก็ผู้ประสบภัยน้ำท่วมของอีจันตอนนี้นะคะ เรามีหลักๆเลยคือเป็นศูนย์รับของแล้วก็กระจายของนะคะ อยู่ที่สวนสัตว์สงขลานะคะ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะคะ แล้วก็จุดที่สองเนี่ยเป็นโรงครัวมูลนิธิเพจอีจันนะคะ เราจะไปตั้งโรงครัวอยู่ที่หาดใหญ่อยู่ที่ โรงแรม Southern Airport หาดใหญ่นะคะ แล้วก็จุดที่สามเป็นจุดรับของและกระจายของที่หาดใหญ่อยู่ที่ เอส ซี จี หาดใหญ่นะคะ จุดที่สี่จะอยู่ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลค่ะ อยู่ที่โรงพยาบาลละงูนะคะ ส่วนทีมตรงละงูเนี่ยก็จะช่วยเหลือพี่น้องชาวสตูลนะคะ ก็มีทั้งสงขลาสตูลหาดใหญ่มาแล้ว
กะเพราบ้านละไม
ถ้าซอสลงปุ๊บเนี่ยแปลว่ากลิ่นต้องหอมฟุ้ง
เจ้าดูใจ
<laughs>
เจ้าดูใจ
นะคะ ใครที่อยากมาช่วยอีจันนะคะ มากินกับข้าวฝีมือพี่ติ๊กก็ได้นะคะ มาเป็นจิตอาสามาช่วยพวกเราแพ็คของยกของกลิ่นเริ่มมาค่ะพี่ติ๊ก <laughs> มาช่วยพวกเราแพ็คของยกของขึ้นรถนะคะ ไปที่หาดใหญ่ส่งไปที่สงขลาก็มาได้นะคะ ที่บ้านอีจันตอนนี้มีจิตอาสามากันเยอะเลยนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องเดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันก่อน เหนื่อยไหมคะพี่เอฟเหนื่อยไหมคะ ขอบคุณค่ะพี่เอฟนี่เจอตั้งแต่เช้า <laughs> ตีสามเลยเหรอคะพี่เอฟกินข้าวหรือยัง <laughs> เราต้องแบบกองทัพต้องเดินด้วยท้องเราต้องมีแรงนะคะอันนี้กับข้าวจากร้านข้าวแกงกำลังใจอีจันนะคะแล้วก็มีจากพี่ติ๊กชีโร่เนี่ยแหละที่มาสมทบพวกเราขอบคุณมากๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวรอพี่ติ๊กผัดข้าวแป๊บหนึ่งพามาดูทางทีมจิตอาสานะคะก็กินข้าวเติมกำลังพี่เก๋สวัสดีค่ะ เมื่อวานพี่เก๋กับทีมจิตอาสาสุดสวยมีแต่สาวๆสวยๆนะคะเขาตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดจนฟ้ามืด <laughs> ขอบคุณค่ะเราช่วยกันอันนี้คือ power bank มีลูกเพจบริจาค power bank มาให้ด้วยขอบคุณมากๆนะคะทางเอ่อ คือตอนนี้รถออกไปหกคันแล้วพี่ยาแต่ของยังเท่าเดิม เที่ยงคืนกว่า ตีสอง <laughs> ก็คือ ก็คือเราอ่ะไม่ได้เอารถเปล่าไปนะเอารถที่มีของเต็มไปแต่ตอนนี้ของก็ยังเต็มบ้านอยู่เหมือนเดิม อ่ารับเพิ่มเรื่อยๆไม่อั้น <laughs> ใช่คือคือเมื่อวานเนี่ยเราขนไปให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเป็นล็อตแรกที่ต้องการความช่วยเหลือเร็วที่สุดเนาะพี่ยาตอนแรกเราจะขนไปสามคัน สุดท้ายจบที่ห้า <laughs> หกล้อห้าคัน ใช่ค่ะคัน ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็มีที่สวนสัตว์สงขลาแล้วก็จะมีที่โรงพยาบาลละงูที่ปล่อยไปพร้อมกันสองจุดนะคะรอติดตามกันนะคะส่วนอันนี้เหมือนจะเป็นของลงใหม่ <laughs> ถึงบอกว่าขนของขึ้นรถสิบล้อแล้วก็ของที่บ้านไม่ลดเพราะว่าอันเก่าไปอันใหม่มาขอบคุณทุกน้ำใจนะคะลูกเพจขาตอนนี้เรายังรับของบริจาคเรื่อยๆรับไม่อั้นมาได้ตลอด นะคะ ทำไมคะ
วันนี้โชคดีที่มีทีมพี่ๆจิตอาสาหลังจากที่เราโพสต์โพสต์ขึ้นไปเนอะว่าอยากขอกำลังจากพี่ๆทีมอาสาลูกเพจกันมาช่วยกันทั้งแพ็คทั้งขนขึ้นขนลง แล้วเมื่อวานก็มีกันสิบยี่สิบคนเนาะ
<laughs> ใช่
วันนี้มากันเยอะมากขอบคุณมากๆนะคะก็ถ้าแบบใครมีใครมีกำลังก็มาช่วยกันเนาะจะได้แพ็คได้
ใช่ มาตอนนี้ก็ได้มาตอนเย็นเลิกงานก็ได้นะคะวันนี้มีที่เห็นจิตอาสาก็คือมีคุณครูที่พาน้องๆนักเรียนมาแล้วก็มีบริษัทที่เจ้านายพาลูกน้องมาสิบกว่าคนเลยค่ะวันนี้เขาน่าจะทำงานกันครึ่งทีม ใช่ มีแม่มีแม่ที่เปิดร้านอาหารค่ะเป็นคนสงขลาเปิดร้านอาหารใต้บอกวันนี้ลูกอ่าลูกค้ายังไม่ต้องกินนะคะเพราะว่าปิดร้าน ขอบคุณค่ะใช่ค่ะ นาทีนี้นะคะน้ำใจเพื่อ พี่น้องนะคะพี่น้องสงขลา สวัสดีลูกเพจทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนตอนนี้เป็นยังไงบ้างกะเพราไก่พี่ติ๊กชีโร่ ตอนนี้กะเพราพี่ติ๊ก กลิ่นออกแล้วนะคะเดินตามกลิ่นมาแล้วนะคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราใส่กะเพราลงไปเลย
อ้าว
ว้าว
อ้าว มาเลยนี่
โอ้โห หน้าตาสีสันดูดีเหมือนคนผัดเลยค่ะพี่ติ๊กอืม รสชาติเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะแค่กลิ่นก็ใช่แล้ว <laughs>
รับรองรับรอง
ขอบคุณค่ะขอบคุณลูกเพจขอบคุณทุกน้ำใจทุกกำลังใจที่ส่งมาให้พวกเรานะคะ โอ้ลูกเพจคอมเมนต์ว่าคนผัดก็หล่ออาหารก็อร่อยค่ะ วันนี้นะคะที่บ้านอีจันอยู่ถึงกี่โมงคะเลิกงานดึกจะไปช่วยได้ไหมได้ค่ะทุ่มสองทุ่มก็มาได้นะคุณพี่เราปล่อยคิวรถกันเรื่อยๆถ้าอิงจากเมื่อคืนเนี่ยรถคันสุดท้ายออกตอนเที่ยงคืนค่ะพนักงานเรายังนั่งขนของกันจนถึงเที่ยงคืนเลยยังไงก็มาร่วมกันนะคะมาช่วยกันช่วยพี่น้องหาดใหญ่ด้วยกันค่ะหาดใหญ่แล้วก็สตูลวันนี้นะคะมีทีมที่ไปที่สงขลาหาดใหญ่นะคะอยู่ที่หาดใหญ่แล้วเนี่ยมีพี่ตาต้ามีพี่ต่อพี่ตุมตามแล้วก็พี่หวานนะคะอยู่ที่หาดใหญ่ไปเตรียมสถานที่สำหรับรอรับรถขนของแล้วก็เมื่อวานเราปล่อยรถขนของไปแล้วห้าคันรถสิบล้อนะคะ ก็ อีกทีมนึงนะคะคือพี่อู๋ผู้บริหารอีจันนะคะผู้บริหารลงเองเลยพร้อมพี่เมย์อีเต้ยอีจันลูกเพจอีเต้ยอีจันนะคะขอยืมตัวพี่เมย์แป๊บนึงนะคะตอนนี้สถานการณ์เร่งด่วนจริงๆนะคะยืมตัวพี่เมย์ไปที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลนะคะพร้อมพี่อู๋ผู้บริหารเราลงเองไปเองสำรวจพื้นที่เองอยู่ที่โรงพยาบาลละงูนะคะแล้วก็มีรถขนของรถหกล้อเนี่ยไปที่ละงูประมาณสองคันนะตามไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดกะเพราไก่มาแล้ว
ง่ายๆเลยไม่ต้องใช้น้ำมันใส่ซอส
สุดยอดมาก
ดูสีน่าทานไหมคะ หิวไหม
หน้าตาใช่เลยกลิ่นถูกต้อง
ทางบ้านหิวไหมทางบ้านหิวไหมบอกก่อนหิวไหม
นี่จริงๆโทรศัพท์น่าจะส่งกลิ่นได้นะคะ
อ่า
<laughs> จะได้ยั่วกันหน่อยเราน่าเสียดายแต่ว่าภาพนี่หลายๆคนใครที่ยังไม่ได้กินข้าวนะคะ
ใช่ไหมยั่ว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 
เที่ยงสิบห้านาที ดู Live ตอนนี้น่าจะหิวกันบ้างแหละนะคะ
อร่อยง่ายๆด้วยซอสผัดกะเพราป้าละไม
อืมอืม ป้าจ๋าปิดไฟให้หน่อยนะ
อื้อหือ
มีท็อปปิ้งไข่ดาว
น่าอร่อยมากค่ะ
พามาแล้ว
สุดยอด
มีท็อปปิ้งไข่ดาวให้ด้วย
นี่ อันนี้ของผม
<laughs> เรียบร้อยนะคะ ผัดกะเพราไก่จากพี่ติ๊กชีโร่ขอบคุณมากค่ะ พร้อมหรือยังพี่ยา ผัดกะเพราไก่ไม่ใช้น้ำมัน
ใช่แล้ว
ไก่ดึง
ใส่ถึงต่อเลยค่ะ
ๆชิมได้นะคะอ่ะ นะคะ เชิญกินข้าวกันค่ะ
ของพ่อครัวนี่ต้อง
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
นี่ ของพ่อครัวต้องผัดท้าย
ของพ่อขอโทษค่ะ ต้องเป็นแบบก้นกระทะ <laughs> สุดยอดมากค่ะพี่ติ๊กวันนี้ขอบคุณมากนะคะ โอ้โห เห็นแล้วหิวเห็นแล้วหิว
ที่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 ร้องเพลงชาวนางูเห่าใช่ไหม
<laughs> นี่ค่ะ ต่อคิวกินข้าว รอข้าว รอข้าว เป็นยังไงคะพี่ติ๊ก
เชิญฮะเชิญฮะทานเลย
<laughs>
อ๋อข้าวพอไหม
เดี๋ยวรอข้าวกันอีกสักนิดนึงค่ะ ใช่ โอ้โห ไก่ดึงๆ สุดยอดอ่ะ
ใช่ไก่เด้งดึงมากเลย
น่ากินมาก
หิวมากเลยยังไม่ได้กินข้าวเลย
พี่ๆทหารหิวละ ช่วยกันมาตั้งแต่เช้านะคะ สุดยอดมาก
มาจากแดนไหน
อันนี้เป็น
อันนี้ที่อยู่กับเสือ
ต้ม ผักกาดดอง นี่ค่ะ
เอาเต้ยไม่ได้ไปอยู่ด้วย
ค่ะตักได้ค่ะ ต้มผักกาดดองกระดูกหมูนะคะ อันนี้ไก่กระเทียม ไก่กระเทียมก็น่ากิน ชึบชึบชึบนะคะอ่ะลูกเพจขาวันนี้นะคะใครที่อยากจะมาช่วยอีจันนะคะแพ็คของยกของไปช่วยน้ำท่วมหาดใหญ่นะคะยังมาได้มาได้จนถึงตอนเย็นเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะมาแล้วก็เติมอิ่มเติมกำลังใจด้วยกันนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
อืม
ไม่เบื้องต้นอ่ะเบื้องต้นยังไม่มีกิจกรรม เพราะว่า บอกว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะเซตใหญ่ที่หาดใหญ่ ซึ่งถ้าเซตใหญ่ทุกคนต้องระดมคนไปที่นี่ กับที่เชียงรายไม่สาม แต่ไม่ได้ถึงไปเจออย่างนั้นถึงนั้นหรอกนะแต่ว่าก็ประมาณนั้น
อร่อยไหมคะโอ้ <laughs> เป็นไงคะวันนี้เหนื่อยไหมคะ เบิ้ลเลยเหรอคะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณที่มาช่วยกันนะคะ โอ้โห วันนี้พี่ติ๊กชีโร่มาพร้อมซอสกะเพราป้าละไมนะคะผัดข้าวให้จิตอาสา อือหือ
เอางั้นก็ไม่ได้ไปคิดมาบ้านพี่แล้วที่อุตส่าห์จัดบ้าน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่นนท์
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไม่เห็นเรียกเลยค่ะไม่เห็นเรียกเลยว่ามีพี่คนสวยอยู่ตรงนี้สวัส่ดีค่ะ
นี่นี่พี่ดูนะ ใช
พี่จิตอาสา
นี่ สาวๆพี่ยุ้ยคือ
พี่ยุ้ย
brand ambassador มูลนิธิเพจอีจันจะบอกว่าเป็นคนแรกของมูลนิธินะเพราะว่ามูลนิธิเพิ่งตั้ง
สวัสดี
เป็นปีแรกด้วยก็เลยได้พี่ยุ้ยมา
<laughs> พี่ยุ้ย
ทำงานดีมากจะบอก
ขอบคุณพี่ยุ้ยมากนะคะเมื่อต้องต้องไลฟ์สดผ่านตู้กันอย่างนี้ <laughs> เพิ่งหันมาเจอพี่ยุ้ยวันนี้เป็นยังไงบ้าง่คะ
ใช
อ๋อ
เต็มที่เลยมาช่วยทั้งแรงใจแรงกายเลย
ใช่ แล้วก็คนนี้คือ brand ambassador เอ็น จี จี Jewelry มา Missus Thailand World ปี สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้ว นะครับ นานมากแล้วก็จะต้องอยู่ตลอดไปเพราะว่างานเราจะต้องมีตลอดไป นะครับสัญญาแล้วนะมีมี footprint และมี digital footprint นะครับนี่ พี่เมย์นะครับ
มีทั้งแรงทั้งเงินทั้งอาหาร
อุ้ยมีแรงมีเงินมีอาหาร เอาอะไรดีเรา
เอาอาหาร
เอาอาหาร
อย่าไลฟ์อยู่
<laughs> ข้าวสารปลากระป๋องสองรส ขอแรง เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะพี่จอดอยู่ไหนครับ นี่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 น้องทหารอยู่นี่
วันนี้นะคะ ของบริจาคนะคะก็มาเรื่อยๆนะคะน้ำใจมาเรื่อยๆขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
ไปน้องทีมชื่ออะไรนะคะ เจมี่ เจเรมี่
ไปฝั่งนี้
เจเรมี่
นี่พี่ติ๊กขออนุญาตอีกนิดนึงค่ะพ่อครัวชิมเองการันตีอร่อยเลย <laughs> ขอบคุณพี่ติ๊กมากนะคะวันนี้ที่มาร่วม บุญกับพวกเรานะคะเดี๋ยวกำลังใจพวกนี้ก็จะถูกส่งไปถึงหาดใหญ่ด้วยกันนะคะขอบคุณพี่ติ๊กค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไป รับ ของบริจาคนะคะมาอีกแล้ว ขอโทษค่ะ นี่นะคะทีมจิตอาสาของอีจันนะคะก็ยังอยู่ที่บ้านอีจันตอนนี้นะคะแล้วก็ช่วยกันขนของยกของ ทุกๆอย่างนะคะจะถูกส่งไปที่หาดใหญ่ไปช่วยพี่น้อง
คือขาดเลยไหมคะหรือเอาแค่นี้ เอาขาดเลยเนาะ
ไปช่วยน้ำท่วมหาดใหญ่ด้วยกันนะคะทุกคนค่ะก็ใครที่อยากจะมาช่วยน้ำท่วมหาดใหญ่กับพวกเรานะคะตอนนี้ยังมาได้นะคะพวกเรายังเปิดให้ทุกคนนะคะได้ส่งหัวใจส่งกำลังใจนี้ไปให้พี่น้องหาดใหญ่นะคะ พี่ๆจิตอาสานี้ก็ มาจากต่างที่ต่างถิ่นเลยนะนะคะ ไม่ได้มาด้วยกันแต่ว่าน้ำใจเดียวกันนะคะที่มาช่วยกันวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ของที่ลงมาจากรถคันนี้คือของบริจาคนะคะเอามาลงแล้วก็เดี๋ยวพอมีรถมาเพิ่มแล้วก็ขนขึ้นขนขึ้นวันนี้อีจันปล่อยรถไปแล้วหกคันนะคะซึ่งต้องบอกว่า เป็นหกคันที่รวมน้ำใจจริงๆค่ะ โอเคลูกเพจค่ะก็ที่บ้านอีจันตอนนี้นะคะยังรับน้ำใจอยู่เรื่อยๆนะคะใครอยากมาร่วมเชิญมาได้นะคะวันนี้ขอบคุณทางพี่ติ๊กชีโร่ด้วยนะคะพี่ติ๊กชีโร่ที่มาผัดข้าวลงมือเองนะคะที่เติมอิ่มเติมกำลังให้กับจิตอาสาของเรานะคะส่งกำลังใจไปที่หาดใหญ่ส่งกำลังใจไปที่สตูลนะคะทีมอีจันอยู่ที่หาดใหญ่แล้วก็สตูลแล้วนะคะขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีค่ะลูกเพจเดี๋ยววันนี้เราขอลงไลฟ์ไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวไลฟ์ให้ดูเรื่อยๆเลยว่าบ้านอีจันเขาขนของกัน เป็นยังไงบ้างนะคะพี่น้องหาดใหญ่รอน้ำใจนี้รอกำลังใจนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ